อ่ะมาดูกันต่อนะ ข้อนี้นะ เป็นโจทย์ข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปี 48 เก่าหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นรูปแบบโจทย์ที่ดีนะครูก็เอามาทำให้พวกเราดูนะ ลักษณะเนี้ยนะมอต้นอ่ะเหมือนจะไม่เคยเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าเราไปสังเกตดูนะเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของอะไรเรื่องจำนวนจริง เรื่องที่เป็นเรื่องรากนะซึ่งอาจจะลึกนิดนึงสำหรับน้องมอต้นนี่มอปลายเรียนนะมอปลายเรียน เราจะมาดูกันนะ เราจะมาดูกันว่าวิธีคิดคิดไง อันแรกนะ อันแรกเลยที่น้องสิ่งที่น้องจะต้องระวังคืออะไรรู้ป่ะตรงนี้นะสิ่งแรกก็คือเลข10กับตรงนี้คือวงเล็บ square root 2ลบ square root 3ทั้งหมดยกกำลังลบ2ประการแรก 2 ตัวนี้มันคูณกัน ประการที่ 2 ยกกำลังลบ2นะมันเป็นยกกำลังของตัวเฉพาะวงเล็บนี้ ประการที่ 3 ห้ามสิ่งที่ห้ามคือห้ามกระจายยกกำลังเข้าไป ห้ามกระจายยกกำลังเข้าไปจำไว้เลยนะตรงนี้สำคัญนะสิ่งที่น้องต้องดูคืออะไรบ้างนะมันจะมีทฤษฎีของเรื่องเลขยกกำลังข้อหนึ่งที่น้องจะต้องรู้ก็คือเวลามันเป็นยกกำลังลบเนี่ยอยากทำให้เป็นยกกำลังบวกเราจะทำยังไงเราจะใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังข้อหนึ่งคือ a ยกกำลังลบ n เนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n โอเคไหมยกกำลังลบอยากทำให้เป็นยกกำลังบวกเราจะถ้ามันอยู่ข้างบนย้ายลงมาข้างล่างเครื่องหมายเลขชี้กำลังเปลี่ยนเป็นตรงข้ามถ้ามันอยู่ข้างล่างย้ายขึ้นไปข้างบนเครื่องหมายเลขยกกำลังเปลี่ยนเป็นตรงข้ามเพราะฉะนั้นขั้นแรกเราก็จะเปลี่ยนยกกำลังลบให้เป็นยกกำลังบวกนะแล้วอย่าลืมเมื่อกี้ที่ครูบอกยกกำลังลบ2มันเป็นของวงเล็บนี้เลข10ไม่ได้ยกกำลังด้วยดังนั้นเวลาย้ายลงมาย้ายเฉพาะวงเล็บมาเลข10ห้ามย้ายลงมาโอเคไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้ว่าอะไรก็จะได้ว่าเป็น10ส่วนด้วย square root 2ลบ square root 3ทั้งหมดยกกำลัง2นี่คือขั้นแรกที่น้องจะต้องทำนะโอเคขั้นตอนต่อไปอย่างที่ครูบอกเหมือนเดิมเลยห้ามกระจายเข้าไปเมื่อห้ามกระจายเข้าไปปุ๊บอย่างนี้มันอยู่ในรูปของอะไรเนี่ยมันเหมือนเป็น a ลบ b ทั้งหมดกำลังสองมันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะกำลังสองสมบูรณ์คืออะไรเขียนให้อีกนะ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวกด้วย b กำลังสองนี่คือกำลังสองสมบูรณ์น้องต้องจำให้แม่นสิ่งที่น้องห้ามทำคือกระจายยกกำลังเข้าไปห้ามเด็ดขาดโอเคไหมเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้อะไรนะจากตรงนี้เราก็จะได้ว่าเป็น 10 ส่วนด้วยอะไรหน้าก็คือ square root 2หน้ากำลังสองลบ2คูณหน้าคือ square root 2คูณหลังคือ square root 3แล้วค่อยบวกด้วยหลังกำลังสอง โอเคไหมขั้นตอนต่อไปนะรากที่2ยกกำลัง2รากหายน้องจำเอาไว้เลยนะรากที่2ยกกำลัง2รากหายก็คือ square สมมติ square root 2ยกกำลัง2เนี่ย root หาย โอเคไหมแต่ถ้ายกกำลัง3ไม่ได้นะต้องรากที่2ยกกำลัง2รากหายรากที่3ยกกำลัง3รากหายจำอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้อะไรนะจากตรงนี้ก็จะได้เป็น10ส่วนด้วยอะไรอันนี้ก็เป็น square root 2ยกกำลัง2ก็เป็น2ส่วนตรงนี้เนี่ยรากที่2ของ2 square root 2กับ square root 3รากเดียวกันถ้ามันคูณกันเอาค่าที่อยู่ในรากคูณกันได้เลยแล้วรากยังเหมือนเดิมนะแต่เลข2ไม่ได้ทำอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเลข2ยังต้องติดเอาไว้ square root 2คูณ square root 3เป็น square root 6แล้วก็บวกกับตรงนี้ square root 3ยกกำลัง2รากหายก็เป็น3ทันไหมทันไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะขั้นตอนต่อไปสังเกตนะ2กับ3 2ตัวเนี้ยมันบวกลบกันได้แต่ square root 6ไปบวกกับ2กับ3ไม่ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้น อะไรที่ทำได้เราทำไปก็คือ2กับ3บวกกันได้5ลบกับ2 square root 6โอเคไหมเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้มันก็เกือบจบแล้วอะแต่ดูดิใน choice อะเฮ้ยอันนี้มันอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างบนเฮ้ยยกขึ้นไปเลยได้ไหมยังไม่รู้ยังไม่รู้นะแต่วิธีการนะวิธีการตรงนี้ก็คือส่วนมันติดราก ถ้ามันเป็น2เทอมแล้วบวกลบกันแล้วติดรากวิธีการน้องๆจำไว้เลยนะเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า conjugate มาคูณทั้งเศษและส่วนคำว่า conjugate คืออะไรคำว่า conjugate ก็คือตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยมันเหมือนกันแต่เครื่องหมายตรงกลางเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม ทำเพื่ออะไรเรามาดูกันนะส่วนที่เราจะเอามาคูณทั้งเศษและส่วนคือสิ่งที่เรียกว่า conjugate ของตัวนี้ก็คือ5บวก2 square root 6ข้างบนก็เอามาเวลาจะมาคูณเนี่ยต้องคูณทั้งเศษและส่วนค่ามันจะเท่าเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือไอ้ตัวเนี้ยเวลามันคูณกันมันคูณกันได้อะไรเรามาดูกันนะเราจะมีทฤษฎีอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ ถ้าเกิด a บวก b คูณกับ a ลบ b เนี่ยเราจะได้เป็นอะไรอันนี้อยู่ในรูปเรียกว่าผลต่างกำลังสองนะได้อะไรเอ่ยได้ a กำลังสองลบด้วย b ยกกำลังสองให้สังเกตดูว่าเวลาคูณแล้วเราจะได้ยังไงนะเรามาดูกันนะตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรนะก็จะได้เป็น10คูณด้วย5บวกด้วย2 square root 6ข้างล่างสังเกตนะเนี่ยหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้อะไรได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้ากำลังสองคืออะไรก็คือ5ยกกำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองก็คืออะไรก็คือ2 square root 6ยกกำลังสองแหมคราวนี้นะจะสังเกตว่านะอุ้ยตรงนี้ตัวเลขมันเยอะแสดงว่าเหมือนกับเราต้องกระจายเข้าไปนะก็กระจายเข้าไปซะก็จะกลายเป็นอะไรเป็น50บวกด้วยอะไร20 square root 6แต่ข้างล่างนะสังเกตข้างล่าง5ยกกำลังสอง 25ลบด้วยหลังกำลังสองสังเกตนะไอ้2ตัวเนี้ย2 square root 6มันคือ2คูณกับ square root 6เพราะฉะนั้นถ้ามันคูณกันแล้วยกกำลังสองอย่างเงี้ยกระจายยกกำลังได้เลย กระจายยกกำลังเข้าไปข้างในได้เลยก็เป็น2ยกกำลังสองคูณด้วย square root 6ยกกำลังสอง 2กำลังสองเป็น4 square root 6ยกกำลังสอง square root ยกกำลังสอง root หายก็จะกลายเป็น square root 6ยกกำลังสองก็เป็น6 2กำลังสองก็เป็น4 4 6เป็น24นี่นะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้อะไรจากตรงนี้ก็จะได้เป็น25ลบ24ก็ได้1นะเพราะฉะนั้น1นี่คือส่วนมันเป็นส่วนไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ50บวกด้วย20 square root 6เป็นคำตอบของข้อนี้ นะยืดยาวนิดนึงนะแต่นี่สิ่งที่กูเขียนตัวสีแดงๆเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องจำนะต้องจำคือตรงนี้มันต้องอยู่ในหัวของน้องแล้วนี่คือพื้นฐานม.ต้นที่เราจะต้องมีถ้าใครยังไม่มีรีบไปเติมซะ ครูมีคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สพื้นฐานม.ต้นนะเป็นพื้นฐานพีชคณิตม.ต้นนะทั้งหมดเลยที่เราได้เรียนในม.ต้นจะอยู่ในคอร์สนี้ซึ่งเป็นคอร์สค่อนข้างยาวนะครูจะอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับพีชคณิตนะเป็นข้อเป็นข้อเป็นรูปแบบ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 เยอะมากๆเป็นร้อยร้อยคลิปอยู่ในนั้นนะซึ่งคุ้มค่ามากถ้าสนใจนะ เขียนมาถามได้เขียนมาถามได้นะโอเคไหมนะแล้วเฮ้ยตกลงตอบข้อไหนเนี่ยอ๋อตอบข้อ1จุบจุบ จบนะข้อนี้สบายสบายนะโอเคนะเดี๋ยวจะมาเจอกันข้อถัดไปของข้อสอบเตรียมอุดมโอเคเจอกันคลิปหน้า